อุดรูรั่ว เดินเลาะไปทางนู้น
แรงมากเลย โอ้สุดยอด
โอ้โห ลมโคตรแรง ลมแรงมากเลย จะปลิวเลย พอมาถึงคะน้าฝั่งนี้ปุ๊บ แหมคะน้า ก็ดีอยู่
สุดเขตตรงนี้ฮะก็ไปนู่นเลย
ไปโน่น
โอ้อันนี้นะเขาปลูกก่อนเรา
อันนี้ ทำไมข้าวใบใหญ่จังวะ
อืม ไม่แล้วเขาเต็มเลยนะ
ก็มันโตแล้วไง โอ้โหล้ม ช็อต
แรง <laughs> เดินตรงไหน
เดินเดินเดินริมไหนก็ได้
รักนี่เลยเหรอ
ก็ได้นะ
อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
นี่มาอย่างเงี้ยถั่ว เอ้ยนี่บวบใช่ บวบ
เฮ้ยหนาว
ปลูกไปขายอย่างเดียว แบงค์ บวบครับ อ๋อที่ นี่ก็ดึงน้ำขึ้นข้างบน แต่ก่อนเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็น ป่าบัว แต่ก่อนแม่ปลูกกระจับ บัวที่มันเป็นฝักอะไม่
บัวหลวง ดอกที่มันเป็นสีชมพูเหรอ
เออ มัน ดั้งเดิมเลยมันเป็นเหมือนเขาเรียกหนอง ในหนองอะไรเงี้ยหนองบึงอะไรเงี้ยคือ มันเป็นสระเก่าบึงเก่า มันก็เป็นบัวป่าบัวกันเลยโห
อ่ะแล้วก็ถม
แล้วก็ค่อยๆถมมาเรื่อยๆคือ พัฒนามาเป็นนา นาก็ทำได้ไม่ค่อยดีแล้วเพราะว่า
ไม่แล้วก่อนหน้านั้นทำสวนไม่ใช่เหรอ
นู่นอันบนนู่น ไม่เห็นต้นมะม่วงเหรอ ต้นเก่าแล้วนะต้นกลางนั่นนะเห็นไหมนะ นู่นอันบนนู่น ไอ้คันนาที่เราดูคันนาใหญ่ตรงกลางอ่ะตรงนั้นอ่ะอันนั้นเป็นคัน5 ไร่อ่ะข้างบนอ่ะ ใหญ่ขนาดนั้นเลยนะ
ว้าวดูดอกบัวดิ ทำไมดอกบัวเยอะจังอ่ะดอกบัวสวยอ่ะ
เฮ้ยน้ำแห้งเลยเว้ย มะกอกน้ำมีไหม
เฮ้ยเดี๋ยว นี่มันอะไรอ่ะ
ฮะ
ใช่เหรอหรือไม่ใช่
อะไร ก็วิทน้ำอยู่ไง
ไม่ใช่นะใครอ่ะ
ไหน
นั่นน่ะที่ใส่หมวกวะฉันไม่ได้ใส่แว่นไง
ไม่มีใครนะ
เอาเหรอฉันเห็นคุณไลกาเหรอ
ไหนอะไรอย่างงี้
เอาแล้วพ่ออยู่ไหนอะ
พ่อเดิน ไปนู่นแล้ว น้ำมันแห้งใช่ไหมมัน
ไม่รู้
ไม่ได้มาอย่างนี้นานแล้วอ่ะ
น้ำใสว่ะ
ฮิตคือ คนแรง เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เดินมาอย่างงี้ดิ เหม็นขี้นกเว้ย
มั้งฉันมองเป็นคนได้อยู่ <laughs> ไม่ได้ใส่แว่น อันนี้ด้วยเหรอ
ไปนู่นเลย
ไอ้จริงอ่ะ
ก็นู่นอ่ะที่ทำนาเขียวๆเนี่ย
เหรอ อ้าวไม่ได้สุดแค่ตรงนี้เหรอ
ไม่
ตอนแรกนึกว่าสุดแค่ตรงนี้นะ
เนี่ย อันนี้ก็ที่เรามันอยู่ครูเราลอกนะทำเป็นไส้ไก่อะ แต่เราเดินคะนาในไง
เออ
นี่อันนี้คะนาส่วนกลาง ที่เรา
อ๋อนี่ก็ใช่เหรอ
แต่ก่อนอย่างเงี้ยสมัยก่อนจะมีต้นตาล
อืม
เนี่ยอยู่ที่เราเนี่ย3-4ต้นเนี่ยเรียงกันอะสมัยก่อนเลยอะ มีหมดนะ
เราได้กินลูกมันไหม
ได้ดิ ลูกก็ได้แต่ก่อนโอ้โห เอามาที่มันเป็นต้นตาลลูกตาลงอกอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกตาล มันจะเป็นลูกเหมือนมะพร้าวอะ
ต้น แล้วก็มันมีจาวข้างในอะที่มัน เป็นเม็ดแล้วมันจะขึ้นอะลงรากอะแล้วเราเอามาผ่ากินข้างในอะ
เหรอ
ก็ เห็นในตรงเนี้ย ข้างคาวเต็มเลย
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยเหรอ
ข้างนู่นเลยถึงนู่นเลย
โอ้โห
อ๋อทำระบบทดน้ำไว้นี่ไง ยิงกันบนน้ำมันขึ้นไม่ถึงไง
เออ
เอาทด
ไอ ช่วงแรกๆน้ำได้เต็มอิ่มแน่เลย
จริงๆฉันก็ไม่ได้ค่อยได้ขึ้นมาถึงขนาดนี้แล้ว เพราะแต่ก่อนมัน
โอ้ เดี๋ยวนะ ถ้าข้าวมันแก่แล้วมันในเนี่ย มันเป็นเม็ดข้าวแล้วอะแล้วลมแรงอย่างเงี้ย
ไม่ร่วง
ไม่ร่วงเหรอ
ไม่ร่วง ลมมันก็มีลมหน้าหนาวแค่ตอนนี้แหละ นู่น
ได้เนี่ย
เบิร์วัดเกียร์ นาทีที่เขาขาย เป็นลมโคตรแรงอะ
หนาวหนาว
ลมแรงมาก อ๋อมาทำใหม่ทำเป็นระบบการจัดการน้ำที่ดีขึ้นเลยดูดิ เนี่ย เนี่ยคันนา เราทำ เนี่ยคันนาเนี่ยเห็นนู้นเลย ก่อนก็เป็นห้างนา เก็บขวดเรียบอะ แดกเรียบ ขวดละบาทขวดย้าใหญ่ โหดิ ดูเลย
โหแล้วพ่อต้องคอยมาดูด้วยนะ
พ่อไม่ชอบ มันดูดแล้ว นี่ อย่างนี้สุดเขต ตอนดินกล้า เมื่อคืนบ้านไหนมันเปิดเพลงวะ แถวนี้มั้ง
คะ